เออไป มา อย่าเพิ่งมาหากูนะ
<coughs> จะตาย ในเกม
<laughs> เอ๊ะ
อ้าว เอือ
เออ
คุณชวนไล่อะไอ้เหี้ยอยู่ตรงท่าเรือ แน่นอนเกรดสีของเราบลู <laughs> ตะลุงชมู
เป็นหมวดนี้นะดูกูต่อเอ้ยไม่ใช่
พูดถึงแซ่นึกถึงไอ้ VTuber ไอ้สอง คลิปหนึ่ง
เนี่ยปลาปิรันย่ากัดเกาะยี่สิบหน่วยกูแตกไอ้สัส
เจาะเกาะปลาเจาะเกาะ ไอ้ปืนมันยิงโดนยากเลยตัวเล็กเนี่ย
นี่อะไร ว่ายน้ำไม่เป็นมึงก็ก่อซีสัส
<laughs> เอามาไอ้นี่ก็มา ห้าตัว <coughs> หกตัวเลยเนี่ย โคตรอันตราย มอดรอบนี้นี่คือแบบพวกนี้อันตรายมากเลยเราไม่มีคำว่าโกงอะไรเลย
อืมยังไม่ได้ ultimate potion ก็อย่างนี้แหละ
เออ ไอ้
เออ
เออ
โอ้ เจ๋ ไอ้จัง มันเล็งกู้มันเล็งกู้มันเล็งกู้
ไปที่ทะเลได้แล้วกัน ทะเลธรรมดาโอ้ ดูโคตรสูญเปล่าเลยทะเลธรรมดา อ๋อใช่มีหมดแหละ เราจะยังสู้ไหวไหมเนี่ยหรือเราต้องไปเน้นตกปลากัน
คือลองสักทีจะเป็นอะไรเราได้ลงหาเลย
อ่าโอเคโอเค สาม สอง หนึ่ง เอ้ย
ไอ้คริสตัลเปรตไอ้น่ารำคาญ
เอื้อ
อีกทีอีกที again อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบหลบไอ้นี่อยู่
กราบขออภัย
เอ๊ะ
ใช้ธนูมันอาจจะแรงกว่า คือปืนมันชักนาน
อืม
แล้วคือถ้าเป็นธนูแบบค่าสถานะอย่างเงี้ยมันจะแรง แต่มันต้องใส่ลูกกันนะ ซึ่งพวกลูกธนูค่าสาธารณะก็ต้องไปซื้อ จาก พวกก่อสร้าง เพราะฉะนั้นทำไง ก็ต้องไปหาพวกนั้น จะยิงนกแก้วซะเหรอ เออ ปัญหานี้ก็ อะไรรู้ไหม
อืม
ตังค์ไม่พอ ในเกม
เออ
โต้มีเท่าไหร่
หนึ่ง
ทอง
สอง อืม เท่านั้นแหละ
หนึ่งทองอ่ะก็ก็ได้อยู่เอามา
ใช่ <laughs> โอเค โอ้สองเลยนี่หว่า
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
นะ เออ ไอพี่เอ็กซ์กูหายไปไหน
ฮะ
ที่บอกว่าเอาไปโยนทิ้งไปไหนแล้วนะ
ลืมตัวเองอ่ะ แล้วคือ เอาจริงป่ะเนี่ย
อืม
สิ่งที่จะพูดคือได้แค่เนี้ยอะไรเรานั้นอ่ะ
อยู่น่าเศร้าเนาะ
เออโอเคประมาณนี้แหละดีละ แรงอยู่
มา
เวทคือมีแค่นั้นจริงเหรอจะว่าไป <coughs> ที่สร้างได้คิดว่า
ประมาณนี้แหละ โอ้โห เออ มา
อืม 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 แป๊บหนึ่ง เอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยใจตัวเองขาด เงินในเกมอีกแล้ว
น่าเศร้าจริง
ของใหม่ อะไรนะของใหม่ ผมขอบอกเลยว่าซีรีส์นี้ผมเผลอตัดไป เอิ่มยังไงดีลืมกดอัดไปหลายจุดมาก
ๆวันหลอ
เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำช่องเพื่อนผมนั่นเอง
โล ก็แรงให้ได้นะแรงกว่าปืนอยู่
ไปดูเขาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกับไลฟ์สด
จริง
แบบ
อืม
แค่แบบอัดแล้วก็ลงคลิปไปเลย ไม่ว่าอะไร ไปดูคลิปเขาได้นะฮะเอิ่ม อ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คดูว่าตอนไหนถึงตอนไหน ผมจะพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปเขานั่นเอง <laughs> ตรงไหนที่ผมขาดไปบ้าง
อืม
อะไรนะเนี่ย
อืม
โต
อืม
อยากให้โตมาดูอะ แล้วก็มาสำรวจแทนด้วย
อืม ตอนนี้คือทางนี้กำลังจะ ทำพวกของเกี่ยวกับไอยาอยู่พอดีพวกอาหารด้วย
อ่า
เนี่ย
โตของเต็ม
เอา สักครู่เลยนะ
เฮ้ยมีของ jungle เพียบเลย มามาเก็บของให้เทโต
เอ๊ะ ที่อะไรเนี่ย เยอะจะ ลงทั้งหมดเลยเหรอ
เอาให้หมด มันเอาพลังงานมาจากไหนไฟตรงนั้นน่ะ
อืม Jungle Space
Jungle Spore
ใช่ซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างหายากหรือเปล่า
ปะ
หรือว่าคนละอย่าง
มันก็มันต้องหาใน jungle jungle มันอันตรายแล้วก็อันนี้ได้เยอะด้วย
อืม ก็คุ้มสินะ
ใช่
หมดแล้วแค่นี้เหรอ
เออ โต้มีอีกอัน เออเดี๋ยวนะขอดูกัน
ไลฟ์คริสตัลเยี่ยม
เอาไปทำยาเพิ่มเลือดหนึ่งร้อยเนี่ยทางนี้ใช้แต่ห้าสิบมาตั้งนานละ เกือบละ
ทำไมวาง arena ไม่ได้วะเนี่ย วาง ฮัลโหลวาง ว่ามันง่ายไม่ได้เดิม
คลิกขวาและปรับเป็นอะไรสักอย่าง มาถึงไม้
ไอ้พวกนั่นรำคาญเลย อืมมันจะเจออยู่ที่หนึ่งแต่ว่ามันต้องใช้กุญแจ เฮ้ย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 กูกำลังซื้อของอยู่ เยี่ยมเลย โคตรมึน
เจอแล้ว
โอ้ย
เอาของไอ้นี่ได้แล้ว
ของ ครู
มารวม ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เห็นในตรงนั้นแล้วก็เอิมเดี๋ยวผมใส่ไว้
โอเค
ใต้ลิงก์ตรงเอ่อ คลิป station อีกทีแล้วกันเออเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเป็นว่าผมจะวางไว้ตรงนั้นด้วยแล้วกัน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีใครไม่เห็นหรอก โอ้อุตส่าห์ขนาดนี้
นะแต่ว่ายังไม่ใช่อันนี้
แล้วผมก็ยังทำคลิปต่อไปอยู่ดี
นี่เหรอ
เอ้ยแทนวันที่หายไป เหลือยี่สิบห้าคลิปแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็น
อันนั้นคือ
ยี่สิบห้าเหมือนเดิมอะเพราะคลิปนี้ลง เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Goodbye.